ว้าว เจอกันอีกแล้ว เมนูอะไรครับ ดู ใส่หอมลงไป ผัดหอมน้ำมันฮ้อนๆ อ่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ครับ คั่วไปเรื่อยๆ คั่วข้าวเต้าหอมขาวเฮา เหลืองเหมาะนะครับ ดู วันนี้มาเดาเนาะว่าเป็นเมนูอะหยัง ใส่ไข่แล้วครับ ใส่ไข่ละ ไข่เฮาก็ตอกละ ตีให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเฮาจะคนโคเละโคเละนะครับ คนไป คนไปเรื่อยๆ ครับ คนหื้อไข่มันสุก เมนูนี้ทำได้ครับ บ่ยาก ทำหื้อเด็กๆ กิ๋นได้ ผู้ใหญ่ก็ทานอร่อย แหม คน โอ้ ไข่เฮาไปสุกแล้วครับนี่ ดู คนไป คนไปครับ คนไปเรื่อยๆ ครับ คนไป อ่ะ เดี๋ยวรอไข่สุกก่อนนะครับเนาะ รอไข่สุกกำครับ โอ้ คนกำ ปิ้นกำครับ ปิ้นกำ คนไปเรื่อยๆ ครับ คนไปเรื่อยๆ เนาะ เอาละ เอาละ ไข่เริ่มสุกแล้ว เอา รอ ใส่ปลาหมึกลงไป นี่ ปลาหมึกเฮาก็สุกแล้วนะครับ เฮาลวกจนสุกแล้ว ผัดปลาหมึกกับไข่ คนเข้ากั๋นไปเรื่อยๆ คนไป คนไป อะไรแหละ ใส่หัวต้นหอม ใส่ต้นหอมแล้วครับนี่ นี่ก็เฮาต้องใส่หัวต้นหอมก่อนนะครับ ดู คนไปเรื่อยๆ ครับ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ นี่ดู โอ้ มาละ โอ้ ต่อไปใส่ผงกะหรี่นี่ ผงกะหรี่นี่ผมแนะนำเอายี่ห้อดีๆ หน่อยครับ มันจะลำครับ หอม ผงกะหรี่นี่นะ โดนความฮ้อนมันจะหอมขนาด คนไปเรื่อยๆ โคเละไปเรื่อยๆ ดู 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 เอ้า เอ้า คนไปแหม คนไปแหม เดี๋ยว เอาละ เอาละ เดี๋ยวเฮาจะปรุงรสแล้วนะ ใส่ผงนัวลงไป น้ำตาลเหียหน้อยครับ นี่นะ นี่ๆๆ ใส่น้ำตาลไปหน่อยครับ โอ้ ก็คนไปครับ โคเละไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยว หน้าต๋าก็จะเหลืองฉ่ำ โอ้ ต๋ามด้วยพริกครับ ซอย พริกซอย อ่ะ โอ้ เหมาะขนาดไหนนี่ ดู คนคุเละเหมือนกั๋นครับ โอ้ สีสันจัดจ้านมากครับ น่ารับประทานจริงๆ ดู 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 โอ้ คนไปเรื่อยๆ ครับ ใส่เติมผงหน่อยครับ ผงกะหรี่ไปหน่อยครับเนาะ สีสันจะได้สวยงามเนาะ เอาละครับ มาปิดท้ายด้วยอะหยังแหม เอ้า ยังบ่ปิดเตื้อ ดู ใส่ต้นหอมครับ แล้วจะกวนต้นหอมหื้อเปิ้นสลบก่อนเนาะ ไปละ ไปละ อ้าว เติมหยังลงไปแหม เอ้า ปิดท้ายเดี๋ยวน้ำมันหอยครับนี่นะ ดู โอ้ย กวนไปแหมครับ โอ้ย น่ารับประทานอ่ะ พร้อมรับประทานแล้วครับ มาทานด้วยกันนะครับ เดี๋ยว